สวัสดีครับผมพ้อกัน อีกแล้วนะครับผมเกษตรอีสานบ้านเฮานะครับผมหลังจากบ่ได้ พบได้พ้อกันโดนเลยนะครับผมบ่มีเวลาที่จะ ลงคลิปนะครับผมบ่ค่อยได้ลงคลิปนะครับผมมื้อนี้ก็ ได้บรรยากาศนะครับผมมีโอกาสนะครับ จะพาพี่น้องมาเฮ็ดเตาเผาถ่านนะครับผมจากไอ้ บ่อซีเมนต์นะครับผมบ่อซีเมนต์ขนาด80เซนนะครับผมพี่น้อง เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งนะครับผมวิธีการว่ามัน จะเป็นแนวไหนตอนนี้ผมก็ เคยเฮ็ด เป็นครั้งแรกคือกันครับผมกำลังศึกษาแล้วก็จะทดลองทำนะครับผม ผมก็ไปดูมาหลายๆคลิปนะครับผมหลายๆคนเตาเผาถ่านแบบ ไร้ควันนะครับผมบ่มีควันก็มีนะครับผมแต่ว่าผมไปดู ต้นทุน การผลิตแล้วมันจะอยู่สูงแน่นะครับผมแต่ว่าถ้าเราเฮ็ดแบบนี้ก็จะ ประหยัดลงมาอีกนะครับผมแล้วก็สภาพแวดล้อมของผมมันก็เอื้อเฟื้อที่จะ เตาเผาแบบนี้ได้นะครับผมแบบมีควันได้ เพราะว่าบ่ได้อยู่ในเขตชุมชนนะครับผม บ้านของผมบ่ได้อยู่ในเขตชุมชนนะครับผมสามารถที่จะ เผาแบบมีควันได้นะครับผมพี่น้อง แต่ถ้าเราจะเผาแบบบ่มีควันมันก็ จะใช้ต้นทุนสูงแน่ครับผมแล้วผมก็จะหาอุปกรณ์ยากแน่นะครับผมพี่น้อง โอเคนะครับตอนนี้ผมก็ใช้วัตถุดิบใช้อุปกรณ์นะครับผมที่ มีตามรั้วบ้านตามบ้านนะครับผมที่มีแล้วก็ซื้อใหม่แน่ครับผมก็บ่หลายบาทนะครับผมประมาณ รวมๆแล้วก็อยู่ที่ประมาณบ่เกิน500บาทนะครับผมพี่น้อง อุปกรณ์ทั้งหมดที่ผมหามามื้อนี้นะครับผม ประมาณ400บาทนะครับผม โอเคนะครับผมเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันนะครับผมว่ามันมีอิหยังแน่นะครับ ครับผมพี่น้องตัวนี้ก็ มาเบิ่งอุปกรณ์นะครับผมหลักๆของเราก็จะมีนะครับผมเป็น บ่อซีเมนต์นะครับผมขนาด80นะครับผม80เซนนะครับผม ตัวนี้ก็ราคาอยู่100บาทนะครับผมพี่น้อง แล้วก็ตะแกรงเหล็กตัวนี้ผมก็ซื้อเหล็กมา100บาทด้วยกันนะครับผมพี่น้อง เหล็กไอ้3นะครับผมเหล็ก3มิลนะครับ แล้วก็เชื่อมผมมีตู้เชื่อมมีเชื่อมผมก็เชื่อมให้เป็น ตะแกรงนะครับผมแบบ ข้างใน นะครับ แล้วก็ฝานะครับผมที่ซื้อไว้นี่ก็คือว่ามีฝา ปิดนี่ก็100บาทนะครับผมรวมเป็น300บาทนะครับผมพี่น้อง แล้วก็เสาตรงนี้นะครับผมเสาซีเมนต์ตัวนี้ กับไอ้ท่อตัวนี้ผมก็มีอยู่แล้วนะครับผมที่ผมใส่ ไอ้เผาเตาใหญ่ไปนะครับผมใน ไอ้ก่อนหน้านี้นะครับผมตัวนั้นเตาตัวนั้นพังไปแล้วนะครับผมก็เลยว่าจะมาเฮ็ดใหม่นะครับผม แล้วก็เตาตัวนั้นมันใหญ่นะครับผมกว่าจะหาใหม่เต็มนะครับผม ก็เลยมาเฮ็ดตัวนี้นะครับผม เฮ็ดเป็นเตาน้อยนะครับผมพี่น้อง แล้วก็ตัวนี้จะเผาอยู่ตรงนี้นะครับผมพี่น้องเดี๋ยวเราจะ มาเริ่มกันนะครับผมว่าเฮ็ดจั่งใดนะครับผม อันดับแรกตัวนี้เราก็ต้องขุดเป็นแอ่งกระทะก่อนนะครับผมพี่น้องเดี๋ยว ผมจะขุดตรงนี้ก่อนนะครับผมพี่น้องตามที่ศึกษา ดูมาใน YouTube นะครับผมแล้วก็จะลองมาปฏิบัติเองนะครับผมพี่น้อง โอเคครับ นะครับผมตัวนี้เราก็ เตรียมไว้นะครับผม เตรียมพื้นที่ไว้เพื่อที่จะเอา บ่อซีเมนต์มาวางบนคานเสานะครับผม ตัวนี้เสาตัวนี้ผมก็มีอยู่แล้วนะครับ ตัดออกจากตอนสร้างบ้านนะครับพอดีสร้างเสามายาวเกินนะครับ ก็เลยได้ตัดออกนะครับผมพี่น้อง ตัวนี้เราก็จะขุดไว้ เป็นแอ่งกระทะนะครับผมอยู่นี่นะครับผมข้างล่างเพื่อที่จะเราจะจุดไฟใต้เตานะครับผมพี่น้อง ตัวนี้ก็จะเป็นทางที่เราจุดไฟนะครับผมพี่น้องเดี๋ยวเราจะมีอิฐบล็อกมาต่อออกมาก่อนนะครับผมพี่น้อง แล้วก็ฝั่งทางนี้เราก็จะ เฮ็ดเป็นช่องไว้เพื่อที่จะให้ควันออกทางนี้นะครับผมฝั่งทางนี้ เดี๋ยวผมจะไปเอาท่อซีเมนต์มาวางข้างบนนะครับผม จะเห็นลักษณะมันว่าจะเป็นยังไงนะครับ โอเคครับผมตัวนี้พี่น้องก็ จะเห็นเป็น รูปเป็นร่างนะครับผมพี่น้องตัวนี้เราก็สิ เอาท่อมาไว้ในลักษณะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวทีนี้เราจะมาใส่ดินนะครับผมพี่น้อง ดินผสมกับไอ้น้ำกับฟางข้าวนะครับผม เพื่อจะเฮ็ดฉนวนรอบนะครับผมแล้วก็ ผมจะเฮ็ดสูงขึ้นมาอีก สักประมาณ20เซนนะครับผมพี่น้องเพื่อให้เราได้ใส่ถ่านได้หลายขึ้นนะครับผม แต่ว่าถ้าจะใส่2บ่อก็จะ มันก็จะเพิ่มต้นทุนเข้าไปอีกนะครับผมเพราะว่าตอน ผมกับพ่อไม่แห้ง ที่จะเฮ็ด เสริมขึ้นอีกได้เองนะครับผมพี่น้อง โอเคนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปผสม ดินกับฟางข้าวแล้วก็กับน้ำนะครับผสมใส่กัน เพื่อมาเฮ็ดฉนวนรอบนะครับผมพี่น้องโอเคครับ โอเคครับผมพี่น้อง ที่เราจะเอาน้ำนะครับผม น้ำมาผสมกับดินนะครับผมแล้วก็กับฟางข้าวนะครับ กับฟางข้าวเพื่อที่จะเป็น ฉนวนรอบตัว บ่อซีเมนต์บ่อปูนเขานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นดิน ที่เราขุดขึ้นไปนะครับผมพี่น้อง ดินที่เราขุดขึ้นมาจาก ในบ่อนะครับ นี่ครับก็เอา ฟางเขานะครับผมมาผสมกันเลยนะครับ เราเหยียบให้มันเข้ากันนะครับ ตัวนี้เราก็คือว่า ตัวนี้คือดินเราจะเอา ผสมให้ เหนียวๆประมาณนี้นะครับผม ผสมกับฟางเขานะครับ เราใส่ฟางเขาเพื่อที่จะ บ่ให้มันแตกนะครับผมบ่ให้เตา ถ่านเรามันแตกนะครับผม ตัวนี้เราก็จะเอาไปรอบๆเลยนะครับ เอาไปหุ้มรอบ จนถึงข้างบนเลยนะครับ แล้วก็จะเฮ็ดขึ้นจาก ไอ้ปากท่อซีเมนต์นะครับ ขึ้นมาอีกประมาณ20 เซนนะครับผม เพื่อจะได้ใส่ถ่านได้หลายขึ้นนะครับผมพี่น้อง เดี๋ยวผมจะเอา ไอ้ ดินนะครับผมดินที่เราผสมแล้วนี่ไปพอกแล้วนะครับผมเดี๋ยวจะมาเบิ่งกันอีกรอบนะครับผมพี่น้อง เพื่อจะบ่เป็นการเสียเวลานะครับผม โอเคครับผม ครับผมพี่น้อง ตัวนี้เราก็สิใส่ ดินนะครับผมโพะ ขึ้นให้มันรอบๆเลยนะครับผม รอบๆทั่ววงบ่อเลยนะครับ โอเคครับผม เพื่อความแข็งแรงเราจะใส่ไม้ไผ่ ปักลงไปนำนะครับผม เราจะใส่ไม้แบบนี้นะครับผมปักลงไปให้ รอบๆเลยครับ นะครับ เราจะปักไปรอบๆนะครับผมแล้วก็ เดี๋ยวผมก็จะเฮ็ดให้มันแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจังมาเบิ่งกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมว่า จะเป็นจังไหนนะครับผม เดี๋ยวเอาตัวนี้เราก็ พอไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม นี่นะครับผมพี่น้อง ไอ้ตัวนี้เราก็จะเอาไม้ไผ่นะครับผมพี่น้องนี่เป็นไม้ไผ่นะครับผมเสียบลงไปนะครับผมเพื่อให้มัน <coughs> ยึดติดนะครับผมให้มันเป็นไอ้โค้งข้างในนะครับผมให้ซอยยึดนะครับผมดินบ่ให้มันแตกนะครับผมพี่น้อง หลังจากนี้ ก็จะเอาดินมาเสริมกันอีกนะครับผมประมาณ20เซนนะครับผมให้ท่วม ไอ้ไม้ไผ่นะครับผมพี่น้อง ครับผมพี่น้อง ตัวนี้เรา ก็ ปั้นได้ ส่ำนี้นะครับผมพี่น้องเมื่อวานนี้ก็มันค่ำก่อนนะครับผมมันมืด ผมก็เลยเศร้านะครับผมก็เลยว่ามื้อนี้กำลังจะมา เริ่มเฮ็ดใหม่นะครับผมพี่น้อง ตัวนี้จะเป็นท่อนะครับท่อที่ ส่งควันออกนะครับผมพี่น้อง เป็นท่อใยหินนะครับผม ก็ ส่ำที่หาได้นะครับผมพี่น้องถ้าผู้ใดบ่มีก็ซื้อใหม่นะครับผมตัวนี้ผมมีตัวเก่ามันอยู่นะครับ ตัวนี้มันก็จะ ใส่ ตัวนี้ก็จะเป็นหูข้างล่างนะครับนี่ เพื่อให้ลม ไอ้มันออกไปนะครับผม ตัวนี้ผมบ่ได้มีของงอนะครับผมพี่น้อง ผมบ่ได้ใส่ของงอผมแค่ ไอ้ กระเทาะนะครับผมตัวนี้ให้มันเป็นปากตรงนี้เพื่อให้ ลมให้มันเป็นช่องว่างตรงนี้นะครับ แล้วก็เอาแปะกับ ลงไปข้างๆนั้นเลยนะครับผมพี่น้อง ตัวนี้ผมก็จะเฮ็ดให้สูงขึ้นอีกอยู่ครับเนี่ยจะเฮ็ดให้สูง ขึ้นอีกกว่านี้อีกประมาณจัก10เซนนะครับผมพี่น้องเพื่อให้มัน ใส่ถ่านได้หลายนะครับผม ผมเบิ่งจากลักษณะตัวนี้แค่นี้ผมก็ ไอ้ก้มเก็บถ่านก็ถือว่ายังก้มสะดวกอยู่นะครับผมพี่น้องเวลาเราจะเก็บถ่าน โอเคครับเดี๋ยวทีนี้ผมก็จะมา ผสมดิน แล้วก็จะเฮ็ดตัวนี้ให้เสร็จแล้วเราก็จะดังไฟ เพื่อจะอบดินตัวนี้ให้มันแห้งให้มันแข็งนะครับผมพี่น้อง โอเคครับผม โอเคครับผม ตัวนี้เราก็ไอ้ ผสมนะครับผมดิน เรียบร้อยนะครับผมนี่ ตัวนี้ก็จะผสมพอ ไอ้เข้ากันกับฟางเขานะครับผม ให้เหนียวๆนะครับผมพี่น้อง บ่ให้เละเกินนะครับผมแล้วก็บ่ให้แห้งเกินนะครับผมเฮาก็ ไอ้ กะเอานะครับผมพี่น้องว่าส่ำใดที่มันจะปั้นได้นะครับผมพี่น้อง โอเคนะครับผมเดี๋ยวที่นี่ผมก็จะ เอาไป ก่อนะครับผมให้มันเสร็จนะครับผม ก็เหลืออยู่นั่นครับผม โอเคนะครับผม เดี๋ยว ผมจะ ก่อให้มันเสร็จนะครับผมมื้อนี้แล้วก็จะ ดังไฟนะครับผมให้ดินมันแห้งนะครับผมก่อนจะ ทดลองเผานะครับผมพี่น้องคอย ติดตามใน EP ต่อไปนะครับผมในการเผานะครับผม ตัวคลิปนี้ผมก็จะแค่เฮ็ดให้มันแล้วนะครับผมแล้วก็อธิบายวิธีการเฮ็ดให้พี่น้องได้ฟังนะครับผมพี่น้อง <coughs> โอเคครับผมเดี๋ยวผมจะ ไปก่อให้มันเสร็จก่อนนะครับผม ตอนนี้เราก็ผสมกับฟางข้าวนะครับผมในอัตราส่วนก็ นี่แหละครับ ประมาณนี้แหละครับผมพี่น้องให้มัน มีเส้นฟางข้าวเพื่อที่จะ บ่ให้มันอันนี้นะพี่น้อง บ่ให้มันแตกครับ <coughs> โอเค โอเคครับผมเพราะว่าบ่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผมจะ เฮ็ดให้มันแล้วก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราจั่งมาเบิ่งตอนที่ว่าผมเฮ็ดแล้วนะครับผมพี่น้อง โอเคครับผมพี่น้อง ตัวนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับผมเรียบร้อยนะครับผมพี่น้อง ตัวนี้ผมก็ยกขึ้นนะครับผมก่อขึ้น ปั้นขึ้นจากไอ้ตัวถัง นะครับผมตัวปอกปูนนะครับซีเมนต์นะครับผม ประมาณ20เซนนะครับผม ความหนาของดินที่ผมปั้นขึ้นมาก็ประมาณ10เซนนะครับผมพี่น้อง ตัวนี้ก็ บ่แตกครับผมนี่หายห่วงนะครับผมเรื่องแตกนะครับผมพี่น้อง เดี๋ยวผมจะ ไปเผานะครับผมอบให้ดินมันแห้งนะครับผมก่อนจะเอา ไอ้ ไม้มาทดลองนะครับผม ให้มาทดลองเผาดูนะครับผมพี่น้อง เราจะให้เบิ่ง ตัวนี้ก็จะเป็นตัวจุดไฟนะครับผม เราจะจุดไฟเข้าไปข้างในเดี๋ยวเราจะมา อธิบายกันอีกทีนึงนะครับผมใน EP ต่อไปนะครับผม EP นี้ก็ พาพี่น้องมา ปั้นนะครับผมนี่ เตานะครับผมจากบ่อซีเมนต์นะครับผม ก็ ใส่ดินนะครับผมเป็น ตัวปั้นนะครับผมพี่น้อง ก็เอาบ่อซีเมนต์มาเป็นแบบนะครับผมเพื่อที่จะ ให้มันง่ายนะครับผมในการปั้นนะครับผมพี่น้อง ก็ถือว่าประหยัดต้นทุนนะครับ ที่จริงจะใส่2บ่อก็ได้นะครับผม แต่ว่ามันจะ สูง เกินเวลาเราจะล่วง ลงไปเก็บถ่านนะครับผมมันก็จะ ลำบากนิดนึงนะครับผมตัวนี้ผมก็เลยปั้นขึ้นมาให้มัน ก้มลงไปเก็บให้มันสะดวกนะครับผม โอเคครับผมพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ พาพี่น้องมาเฮ็ดเตาเผาถ่านนะครับผม จากบ่อซีเมนต์นะครับผม ราคาประหยัดนะครับผมพี่น้อง เดี๋ยวเราจะมาติดตามกันใน EP ต่อไปนะครับผมในวิธีการเผานะครับผม ผมก็จะทดลองเผาเบิ่งว่า จะเป็นจั่งใดนะครับผมพี่น้องใน EP ต่อไปนะครับว่า มันจะ work บ่นะครับผมจะดีบ่นะครับหรือจะได้แก้ไขมีปัญหาตรงไหนนะครับผม จะได้มาให้เว้าให้พี่น้อง รับฟังนะครับผมพี่น้อง ตัวนี้ก็ เป็นอันเรียบร้อยนะครับผมสำหรับการปั้นนะครับผมพี่น้อง ตัวนี้ก็เป็นปอก80นะครับผมพี่น้องต้นทุน ที่ผมเฮ็ดในตอนนี้ก็คือ มีปอกนะครับผม100บาทแล้วก็ จะมีฝาปิด100บาทนะครับผมแล้วก็เหล็กที่มาทำตะแกรงนะครับผม100บาทนะครับผมแต่ว่าถ้าผู้ใด บ่ต้องใส่ตะแกรงเลย บ่ต้องใส่คานเสานะครับผมหรือว่าตั้งดินเลยก็ได้นะครับผมแต่ว่าก็ต้อง ขุดหลุมลงไปขุด รูลงไปให้มันลึกนะครับผมหรือว่า อยู่เฮ็ดในพื้นที่สูงนะครับผมแล้วเราก็ เจาะเข้าไปเอานะครับผมพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้ผมก็มีอุปกรณ์มีเสามีหยัง เรียบร้อยนะครับผมก็ผมลงทุนไปเบ็ดเสร็จตอนนี้ก็คือ300บาทนะครับผมส่วนนั้นก็คือว่า ผมใส่วัสดุอุปกรณ์ที่มีอยู่ในบ้านนะครับผมพี่น้อง โอเคครับผมเดี๋ยวเราจังมา พบมาพ้อกันใหม่นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ พอไว้ส่ำนี้ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมพี่น้องเป็นกำลังใจ ให้คนทำคลิปนะครับผมพี่น้อง ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ